สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นต่อไฮโดรเทคครับผมจะมารีวิวสินค้านะครับ วันนี้เป็นเข็มเสียบ ออกจอ iPhone นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับชัดเจน 100% นะครับ เรามาจะรีวิวสินค้ากันนะครับ ทุกคำถามดีๆเรามีคำตอบนะครับ สนใจนะครับแอดไลน์เป็นต่อไฮโดรเทคนะครับ ดูกันนะครับ ดูนะครับดูเปิดแรกนะครับ ดูนะครับ62เอี่ยวนะครับ3ตัวตรงนะครับดูนะครับ ลินเฉยๆนะครับดูนะครับ64นะครับ ดูนะครับ664เลยนะครับ มาดูนะครับ552นะครับ ดูนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กมากนะครับมาดูกันนะครับว่าเล็กขนาดไหนนะครับ นะครับความเล็กนะครับขนาดเท่านิ้วชี้นะครับ คู่กับจอ iPhone นะครับราคาพิเศษนะครับ